ชนด้วยกัน
เอา
กีตาร์ไม่ได้เอามา
ว่าเราอีก
ตกลงทั้งห้องส่งช่วยกันร้องแล้วก็ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านช่วยกันร้อง
เอาในห้องส่งมันไม่มีใครกล้าหรอกแต่คนดูอยู่เขาจะร้องตาม
เหมือนอย่างที่เขาร้องไอ้รางวัลเด็กคนชักฝันครับที่แล้วใช่ไหมครับเอาให้ดังกว่าเดิมนะครับถ้าหยุดร้องเมื่อไหร่ผมหยุดร้องทันทีเลยนะครับนี่มีครู
มันต้องไปเถอะ
ยังไม่ไว้ถ่ายคลิป
อ้าว
ต้องเอาไว้ตรงกลางไหมคุณไว้จะได้ช่วยร้อง
ไม่เป็นไรฮะตามสบายเลยฮะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณพิธาร้องเลยค่ะ
ด้วย
อะไรเนี่ยใช่ไหม เอาส่งเสียง เร็วๆจะขึ้นแล้วนะ
ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา จะถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา
นี่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวจัดมาเดี๋ยวจัด
อ้าวกรี๊ดกันใหญ่เลย นี่อยากจะได้อารมณ์แบบนี้บ้างอ่ะคุณเคยร้องเพลงนี้ไหม
ของพี่เสกโลโซค่ะ
ผมร้องไม่ได้เพลงนี้ผมร้องไม่ได้
สักนิดหนึ่ง
นี่ต้องท่อนฮุกตรงนี้นะ
ไม่ได้จริงๆพี่ไม่ได้จริงๆขอไปลองมาก่อน
แนวดุสักท่อนหนึ่ง
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลงเธอจงกลับไปเรียกไพร่พล เดี๋ยวกลับไปฝึกมาก่อนเดี๋ยวได้เอากีตาร์มาได้รู้คอร์ดอยู่นึกคอร์ดได้แต่เดี๋ยวขอไปฝึก
ไปฝึกมา อ่ะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
แสดงความยินดีณเวลานี้แล้วไปทำหน้าที่อย่างที่คุณบอก
ครับ ครับเต็มที่ครับพี่
แล้วก็รอลุ้นกันต่อไป
ครับผม
คุณพิธาก็บอกก็ลุ้นนะ
ครับ
คุณจะมีอะไรบอกกับพี่น้องประชาชนจะบอกกับพรรคเพื่อไทยสักนิดหนึ่งไหม เดี๋ยวจะเข้าไปทำงานกับเขาในสภาแล้วนะ
ก็ ยัง ครับก็ยังหวังว่ามีหลายวาระของประชาชนนะครับที่ ประชาชนกำลังรออยู่รวมถึงสิ่งที่เราได้สัญญากับประชาชนไว้ก่อนการเลือกตั้งนะครับมีสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลก็สามารถทำร่วมกันได้นะครับภาษารัฐศาสตร์ใช้คำว่า bipartisanship ผมยังต้องขออภัยที่ใช้ภาษาต่างประเทศยังหาภาษาไทยไม่ได้แต่การแสวงหาจุดร่วมในการทำงานอย่างเช่นสมรสเท่าเทียมที่ผ่านไปแล้วเรื่องของอากาศสะอาดที่ผ่านไปแล้วยังมีอีกหลายวาระที่ผมยังเชื่อว่าทั้งฝ่ายรัฐบาลและก็ฝ่ายค้านไม่ว่าจะพรรคไหนสามารถผลักดันแล้วก็ลืมเรื่องเฉพาะการเมืองสามารถผลักดันให้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติแล้วเราแข่งกันนะครับทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนแล้วก็เข้าสู่การเลือกตั้งครั้งต่อไปครับ
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณมากครับครับ
ผมไม่ได้ลงไปส่งนะ
ครับไม่จำเป็นครับพี่ผมไปได้
ไอ้รถแห่พร้อมไหม ไม่ใช่ไหมขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณมาก
ค่ะ
คุณพิธาดื่มน้ำแบบธรรมชาติมากเลยนะ
อ๋อกล้องถ่ายอยู่แล้วครับ นึกว่ากล้องไม่ได้ถ่ายแล้วครับ
ผมเห็น
อ๋อครับ
เอาขนมปังไปกิน
ขอบคุณครับหิวอยู่เลยกำลังจะขอพี่ขอบคุณครับ
ระหว่างเดินทางนะ ขนมปังโกเบตไประหว่างเดิน
ค่ะ
ครับได้เลยครับขอบคุณมากเลยครับ
ทางนะ ขอบคุณมากปะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณขนมปังโกเบตนะ
อิ่มคุ้มเต็มคำค่ะวันนี้
สนับสนุน วันนี้เต็มอิ่มกันเลย น้ำถือไปได้
อ๋อครับ
เดี๋ยวคุณทิ้งไว้นี่เดี๋ยวเขาแย่งกัน
อ๋อครับ
ไอ้พวกนี้
ขอบคุณครับ
คุณรู้ใช่ไหม
ทุกคนหัวเราะ
เดี๋ยวเขาจะแย่งกัน
ว่า แย่งไปทำไมครับ
แย่งแบบเอาไปเก็บ
ไม่รู้
อ๋อ
รักษาวะ
เอามันก็มีแฟนคลับอะที่นี่มันก็มีหลายพรรคการเมือง
อย่าเลยครับเดี๋ยวนี้โควิดอาจจะกลับมาฟลูเอกำลังกลับมาครับเดี๋ยวอย่าแบ่งขวดน้ำกันกิน
ไป ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับพี่อาทิตย์หน้าเจอกันครับ
แล้วเจอกันแล้วเจอกัน
สวัสดีค่ะ
อาทิตย์หน้าเจอกันครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ